สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสปอยมังงะวันพีชในตอนที่ 997 ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีชื่อตอนว่า เปลวไฟหรือว่าดอกไม้ไฟ โดยเริ่มเนื้อหาในตอนที่ 997 ก็จะเป็นเรื่องราวต่อตอนที่แล้ว ที่ว่าในระหว่างที่วิ่งกันอยู่ซันจินั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ที่เป็นเสียงผู้หญิงที่กำลังร้องเพลงแล้วก็เล่นกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าซันจินั้นจะตรงไปทางนั้น และท้ายที่สุดในสปอยนั้นก็บอกนะว่าซันจิถูกแบล็กมาเรียนั้นจับตัวไปจนได้ ส่วนทางด้านลูฟี่แล้วก็จินเบย์ที่กำลังวิ่งกันอยู่ ที่บริเวณชั้น4นั้นก็จะมีเหล่าลูกน้องของไคโด ที่ดักรอลูฟี่อยู่ที่ชั้นนั้นเต็มไปหมด แต่ว่าลูฟี่นั้นก็ได้ขึ้นไปชั้นบนทางเส้นทางอื่นนะฮะ ที่มันถูกสร้างโดยเหล่าซามูไร ส่วนทางด้านโซโลในตอนนั้นที่กำลังวิ่งไล่ตามอาภู ก่อนหน้านี้โซโลนั้นก็ได้บอกอาภูนะว่า เขาไม่มีเวลามากพอจะมาต่อสู้กับอาภู เพราะว่าเขานั้นจะรีบตามไปสมทบพวกคินนามอน แต่ว่าในขณะที่วิ่งไล่ตามอยู่นั้น จู่ๆก็มีบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้า โดยสิ่งที่ตกลงมาต่อหน้าโซโลนั่นคือแขนของคิคุที่ถูกไคโดนั้นตัดขาดก่อนหน้านี้ ซึ่งโซโลเมื่อเห็นแขนของคิคุนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากนะฮะ และด้วยความโกรธนั้นก็เลยทำให้โซโลนั้นสามารถเอาชนะอาภูได้อย่างง่ายดาย จนในที่สุดโซโลนั้นก็ได้ยาแก้พิษมานะฮะ หลังจากนั้นชอปเปอร์นั้นก็ได้บอกนะว่าเขาค้นพบโครงสร้างไวรัสของควีน และเดี๋ยวเขาจะรีบทำยาแก้พิษให้กับทุกคนเดี๋ยวนี้ ซึ่งควีนเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยจะเข้าไปโจมตีชอปเปอร์นะฮะ แต่ว่าโซโลก็ได้เข้ามาหยุดควีนเอาไว้ และจากการปะทะกันในครั้งนั้นก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้เลยนะว่าแผ่นดินไหวนั้นมาจากไหนกันแน่ บูก็เลยเข้าใจผิดไปนะว่าการที่เกิดแผ่นดินไหว มันมาจากแรงสั่นสะเทือนของฮาคิราชันของโซโล ซึ่งในตอนนั้นเองมาโก้นั้นก็ได้บินมาถึงแล้วก็ถามนะว่า โซโลโรบิน มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นที่กำลังพามโมโนสุเกะนั้นหนี เขานั้นก็ได้บอกนะว่าการสั่นสะเทือนที่ดังก้องไปทั่วเกาะเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเปลวไฟมังกร และนั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นไคโดนั้นล้อมเกาะไว้ ด้วยพลังเมฆเปลวไฟมังกรของเขา เพราะว่าไคโดนั้นตั้งใจจะพาเกาะนิกาชิมะทั้งเกาะเนี่ยเดินทางไปยังเมืองหลวงดอกไม้ และเนื้อหาสปอยมังงะในตอนที่ 997 นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะฮะ ซึ่งมันก็แน่นอนนะฮะ เพราะว่าวันพีชในตอนที่ผ่านๆมานั้นก็มาติดกันแล้วก็ไม่ได้งดเลย เพราะฉะนั้นการที่อาทิตย์หน้านั้นงดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ